ขอต้อนรับพี่น้องชาว FCP เข้าสู่กิจกรรม Safety Talk ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ หัวข้อสื่อสารจะประกอบไปด้วย สี่ หัวข้อเรื่องดังนี้ค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง การสร้างความตระหนักการปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัย สอง ลูกงูกับฤดูฝน และ สาม สถานการณ์โควิด สิบเก้า และมาตรการป้องกัน สี่ เกร็ดความรู้เรื่องยาเสพติดโดยคณะกรรมการมยสค่ะ หัวข้อสื่อสารที่ หนึ่ง การสร้างความตระหนักการปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัย ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการมีทั้งหมด ห้า ประเภท ห้า ความหมาย โดยอาศัยการใช้สีที่แตกต่างกันในการสื่อความหมาย มีวัตถุประสงค์เพื่อการชี้บ่ง สื่อสาร แจ้งให้พนักงานทราบว่าพื้นที่ที่ปฏิบัติงานนั้นๆ มีข้อห้าม ข้อบังคับ ข้อควรระวัง ข้อปฏิบัติอย่างไรที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน โดยพนักงานทุกคนมีหน้าที่ปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด หนึ่ง ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีแดงสด ความหมายคือป้ายห้ามรูปทรงสัญลักษณ์จะเป็นรูปวงกลมโดยแถบขอบขอบวงกลมและแถบขวางจะเป็นสีแดง ตัวอย่างเครื่องหมายเช่น ป้ายห้ามแตะต้องเครื่องจักร ป้ายห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต หรือป้ายห้ามสูบบุหรี่เป็นต้น สอง ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัย สีน้ำเงินหมายถึงป้ายบังคับให้ปฏิบัติ รูปทรงสัญลักษณ์จะเป็นลักษณะของวงกลมพื้นสีน้ำเงิน ตัวอย่างเครื่องหมายสัญลักษณ์เช่น ป้ายบังคับให้สวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี เช่น สวมหมวกนิรภัย สวมหน้ากากอนามัย หรือป้ายบังคับขึ้นลงจับราวบันไดเป็นต้น สาม ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีเหลือง สื่อความหมายป้ายเตือน ระวังมีอันตราย รูปทรงสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมพื้นสีเหลืองขอบสีดำ ยกตัวอย่างเครื่องหมายสัญลักษณ์เช่น ระวังสารกัดกร่อน ระวังพื้นผิววัสดุร้อน ระวังอันตรายจากไฟฟ้าเป็นต้น สี่ ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีเขียว บ่งบอกถึงสภาวะความปลอดภัย รูปทรงสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม พื้นสีเขียว ตัวอย่างเครื่องหมายสัญลักษณ์เช่น ป้ายชี้บ่งจุดปฐมพยาบาล ป้ายชี้บ่งจุดล้างตาฉุกเฉิน หรืออุปกรณ์ชำระล้างฉุกเฉิน ทางออกฉุกเฉิน เป็นต้น ห้า ป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยสีแดงเลือดหมู บ่งบอกถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับอัคคีภัย หรืออุปกรณ์ที่ใช้งานตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย รูปทรงสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม พื้นสีแดงเลือดหมู ตัวอย่างเครื่องหมายสัญลักษณ์เช่น ป้ายระบุจุดติดตั้งอุปกรณ์ฉุกเฉิน เป็นต้น นอกเหนือจากป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยทั้ง ห้า ประเภทดังกล่าวแล้ว ยังมีเครื่องหมายความปลอดภัยที่ใช้ในการชี้บ่งเพื่อความปลอดภัยอย่างแถบสี มีทั้งหมด สี่ แถบสี มีความหมายที่แตกต่างกันดังนี้ แถบสีขาวแดงแสดงถึงพื้นที่หวงห้าม ในบางกรณีจะใช้ชี้บ่งพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ผจญเพลิง แถบสีเหลืองดำแสดงถึงพื้นที่อันตราย แถบสีขาวเขียวแสดงถึงพื้นที่สภาวะความปลอดภัย และสุดท้าย แถบสีขาวฟ้าหรือน้ำเงิน แสดงถึงพื้นที่บังคับให้ปฏิบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ บางพื้นที่มีฝนตกชุกทำให้น้ำท่วมรังงู เจ้างูน้อยที่ออกจากไข่ลืมตามาดูโลกก็ค่อยๆเลื้อยเข้ามาสู่บ้านคน ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลูกงู ว่างูชนิดไหนสังเกตอย่างไร มีพิษหรือไม่มีพิษ เพื่อเป็นแนวทางในการป้องป้องกันอันตรายกับตัวเราและคนรอบข้างนะคะ ลูกงูจงอางเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง มีพิษอันตรายร้ายแรง ลักษณะพิเศษ มีแม่คอแคบกว่างูเห่า มีลายสีดำสลับกับสีเหลือง ตั้งแต่ปลายจมูกจนถึงหาง มีพฤติกรรมที่ดุร้าย แล้วก็ก้าวร้าว เมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมที่จะเป็นอันตรายก็จะชูคอพร้อมฉกตลอดเวลา แต่ลูกงูจงอางมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศก็คือ จะช่วยป้องกันประชากรของงูเหลือมและงูหลามไม่ให้มีมากจนเกินไป ลูกงูหัวกะโหลก เป็นงูที่ไม่มีพิษ ส่วนมากจะพบลูกงูหัวกะโหลกอยู่บริเวณสระน้ำ บ่อปลา บ่อกุ้ง เพราะว่าส่วนมากงูหัวกะโหลกจะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ กินกุ้งปลาเป็นอาหาร ลักษณะที่สังเกตได้ก็คือ ตัวสีดำมีปล้องขีดเล็กๆ สีครีมหรือสีน้ำตาลอ่อน มีเส้นคาดสีดำที่ตา งูสิงหางลาย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นงูที่ไม่มีพิษ ลักษณะพิเศษที่สังเกตได้ก็คือมีขอบปากสีดำ กลางลำตัวมีลายปล้องสีครีม ช่วงหางเป็นขีดสีดำ อุปนิสัยก็คือเป็นงูที่ขี้อาย ไม่ก้าวร้าว แล้วก็เลื้อยเร็วกลัวคนนะคะ พบเจอส่วนมากในพื้นที่ทั่วไปมีทุกภาคของประเทศ เมื่อเขาโตเต็มวัยอายุ สองถึงสาม เดือน เขาจะมีลักษณะคล้ายกับงูจงอางมาก ดังนั้นจึงทำให้คนเข้าใจผิด นึกว่างูสิงหางลายเป็นงูที่มีพิษ จึงถูกฆ่าก่อนวัยอันควร ทำให้ปริมาณของเขาลดน้อยลง ลูกงูสิงตาโตเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่มีพิษ สังเกตได้จากลักษณะของเขานะคะ ตาของเขาจะโตเท่ากับหัว แล้วก็มีลายสีขาวขีดเล็กครึ่งลำตัวแรกข้างท้ายลำตัวจะไม่มีลายนะคะ เขาเป็นงูที่มีนิสัยไม่ดุร้าย อาศัยอยู่บริเวณรอบๆบ้านคน กลัวผู้คนค่ะ แล้วก็จะกินกบเขียด แมลงจิ้งจกตุ๊กแกเป็นอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอคนก็จะเลื้อยหนีอย่างไวมาก ลูกงูทางมะพร้าวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่มีพิษ หรือมีฉายาว่าพี่ห้าว เพราะงูชนิดนี้มีนิสัยที่ก้าวร้าวและดุร้าย เมื่อเจอบุคคลหรือเจอสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปเป็นอันตราย งูชนิดนี้ก็จะชูคอและพร้อมฉกตลอดเวลา ในทางกลับกันถ้างูชนิดนี้ตกใจก็จะนอนแนบนิ่งแกล้งตายนะคะ ดังนั้นทำให้เราเข้าใจผิดว่างูทางมะพร้าวเป็นงูที่ดุร้ายแล้วก็พร้อมกระฉกตลอดเวลา จึงทำให้คนเข้าใจผิดแล้วก็ฆ่าน้องเข้าไปนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือบริเวณคอของเขาเนี่ยจะมีขีดคาดสีดำ บริเวณกลางลำตัวจะมีลายแถบสีดำสองเส้น ช่วงครึ่งตัวแรก ดังนั้นถ้าเห็นแบบนี้คืองูทางมะพร้าวนะคะ ไม่มีพิษไม่ต้องฆ่านะคะ จะช่วยรักษาระบบนิเวศบริเวณรอบๆนะคะ ลูกงูเขียวพระอินทร์ไม่มีพิษ มีฉายาว่างูสามัญประจำบ้าน เพราะงูชนิดนี้จะพบเจอตามอาคารบ้านเรือนนะคะ เขาจะอาศัยอยู่บริเวณบ้านคน อุปนิสัยก็คือไม่กลัวคนไม่ดุร้าย ประโยชน์ของงูเขียวพระอินทร์ที่บอกว่าเป็นงูสามัญประจำบ้าน เพราะว่าเขาจะช่วยกำจัดแมลงบิน ไข่นก แล้วก็ตุ๊กแก จิ้งจก ไข่ตุ๊กแก ไข่จิ้งจกนะคะ รวมไปถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่นเขียด กบนะคะ เขาก็จะช่วยกำจัดสัตว์พวกนี้ ไม่ให้มีมากเกินไปในระบบนิเวศ ดังนั้นถ้าเราเห็นงูเขียวลูกงูเขียวพระอินทร์เราจะสังเกตได้จากบริเวณหัวของเขานะคะ จะมีแถบสีดำที่หัวจะเป็นจุดแทรกนะคะ ถ้าพบงูเขียวพระอินทร์ก็แสดงว่าบริเวณเหล่านั้นคือพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็ระบบนิเวศค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แต่ข้อสังเกตของเขาก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกงูจงอางนะคะ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเขียวพระอินทร์กับงูจงอางคืองูชนิดเดียวกันในวัยเด็ก แต่จริงๆไม่ใช่ให้ดูที่หัวของเขานะคะ แล้วก็อย่าฆ่าน้องนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีพิษค่ะ ลูกงูทับสมิงคลาเป็นลูกงูที่มีพิษอันตรายต่อระบบประสาทและระบบเลือด ลักษณะพิเศษก็คือ ลายดำที่คอปลายแหลมชี้ขึ้นที่หัว เกล็ดกลางหลังเป็นแผ่นใหญ่เรียงยาวเป็นเกล็ดเป็นแนวเดียวกัน ปล้องสีขาวสลับกับสีดำ เป็นงูที่มีพิษก็จริงแต่ก็จะไม่ค่อยเห็นงูชนิดนี้ออกมาเพ่นพ่าน มีนิสัยไม่ดุร้ายรักสันโดษ แล้วก็กินอาหารประเภทลูกงูด้วยกัน กบ เขียด สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ รวมไปถึงจิ้งจกและตุ๊กแกด้วยนะคะ ลูกงูแสงอาทิตย์ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่มีพิษ คอมีแถบสีขาว โตขึ้นไปแถบนั้นก็จะหายไปเอง ลำตัวมีสีน้ำตาลเข้ม ไม่มีลวดลาย แต่เมื่อเกล็ดเจอกับแสงอาทิตย์จะสะท้อนเป็นสีรุ้ง เป็นงูที่มีลักษณะที่สวยงาม และงูชนิดนี้ยังเป็นงูที่ช่วยควบคุมประชากรของงูเหลือม งูหลาม และงูจงอาง เพราะงูแสงอาทิตย์จะกินลูกงูด้วยกันเป็นอาหาร ดังนั้นหากพบเจองูแสงอาทิตย์ที่ใด ให้แสดงได้ว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ หากเราพบเจองูแสงอาทิตย์ไม่ควรฆ่านะคะ ลูกงูเห่าไทย เป็นลูกงูที่มีพิษอันตรายต่อระบบประสาท สังเกตได้จากข้างด้านหลังจะมีดอกจันรูปตัวโอ หรืออาจจะเจอรูปอื่นๆที่แปลกๆไป ทำคอแบนกว้างพร้อมแผ่แม่เบี้ยตลอดเวลา ลูกงูเห่าหากเจอหนึ่งตัวก็จะเจอบริเวณใกล้ๆกันประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ ตัวต่อหนึ่งคอก ลูกงูเห่าที่เล็กจะมีพิษมากกว่าลูกงูเห่าที่ตัวเต็มวัย เนื่องจากยังไม่ได้ปล่อยพิษออกจากร่างกายและพิษนั้นจะมีปริมาณที่เข้มข้น ร้ายแรงเป็นอันตรายอาจเสียชีวิตได้ ลูกงูเห่าจะพบเจอในช่วงหน้าฝนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ระมัดระวังเพราะว่าจะมีการซ่อนตัวที่เก่ง แล้วก็เลื้อยเร็วฉกเร็วนะคะ ลูกงูเห่าพ่นพิษสยาม มีพิษอันตราย สังเกตได้จากข้างหลังแม่เบี้ยจะเป็นรูปดอกจัน ตัว วี ตัว ยู หรือตัว ดับเบิลยู หรืออาจจะมองไม่เห็นเพราะบางตัวมีลักษณะที่จางมาก ทำคอแบนกว้างพร้อมแผ่แม่เบี้ยตลอดเวลา มีลักษณะก็คือสามารถพ่นพิษไกลได้ หนึ่งถึงสอง เมตร หากพิษนั้นกระเด็นเข้าตา ห้ามขยี้ตาเด็ดขาด ให้ใช้น้ำสะอาดหรือน้ำไหลผ่านล้างตาตลอดเวลาและพบแพทย์โดยเร็วที่สุด หากพิษนั้นโดนผิวหนังให้ล้างออกโดยเร็วโดยที่ใช้น้ำไหลผ่านหรือน้ำสบู่และพบแพทย์โดยเร็ว
เชื้อโควิดเป็นเชื้อไวรัสที่มีความรุนแรงสูงนะครับ การทำงานของเชื้อโรคตัวนี้ ก็จะเริ่มจากการที่เชื้อโรคเข้าไปในร่างกาย แล้วก็เกาะในอวัยวะต่างๆ อันได้แก่ ปอด หัวใจ หลอดเลือด ลำไส้ หลังจากนั้นตัวไวรัสจะแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ แล้วก็ไปเพิ่มจำนวนในเซลล์ เพิ่มจำนวนถึงระดับหนึ่ง ก็จะมีการทำลายเซลล์ แล้วก็แตกตัวออกมาเป็นไวรัสจำนวนมาก ไปแทรกซึมในอวัยวะข้างเคียงต่อไป กลุ่มเสี่ยงที่มีความเสี่ยงสูงเมื่อเชื้อลงปอด อย่างเช่น กลุ่มที่มีอายุมาก กลุ่มที่มีโรคพื้นฐานดั้งเดิม อย่างเช่นความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหัวใจ พื้นฐานร่างกายแต่เดิมไม่ดี แล้วก็กลุ่มที่มีภาวะโรคอ้วนอยู่แต่ดั้งเดิม การรักษาโรคโควิดนี้ทำได้ด้วยการให้ยาต้านไวรัสนะซึ่งยาต้านไวรัสเนี้ยก็จะเข้าไปฆ่าเชื้อไวรัส หยุดยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสแบ่งตัวเพิ่มเติมต่อไปทำลายเซลล์ของเราต่อไป ในกรณีที่อาการหนักมากยิ่งขึ้น คุณหมอก็จะต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจ มีการเอาเครื่องช่วยหายใจเข้ามาช่วยเหลือในกรณีที่เนื้อปอดบวมน้ำมากๆ มีการเสียหายมากๆ อาจจะต้องเพิ่มปริมาณออกซิเจนเข้าไปในเนื้อปอด เพื่อที่จะให้ปริมาณออกซิเจนในเลือดสูงพอที่จะรักษาปริมาณออกซิเจนในเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ แต่ในบางกรณีถ้าเกิดว่าเครื่องช่วยหายใจเองก็ไม่สามารถช่วยเหลือชีวิตคนไข้ได้ เราก็อาจจำเป็นที่จะต้องไปใช้อุปกรณ์พิเศษที่เราเรียกว่า เอคโม ซึ่งการทำงานของมันก็คือเราจะดึงเลือดออกจากร่างกายคนไข้มาฟอกในเครื่องนี้เติมออกซิเจนเข้าไปก่อนที่จะคืนกลับเข้าไปในร่างกายของคนไข้อีกครั้งหนึ่ง เรียกง่ายๆว่าเป็นการใส่ปอดเทียมให้คนไข้นั่นเอง การหลีกเลี่ยงการติดเชื้อนี้สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการใส่หน้ากากล้างมืออย่างสม่ำเสมอ รู้ก่อนป้องกันก่อน คุณเลือกได้
นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ารับการอบรมเป็นผู้ใช้กัญชาทางการแพทย์จะต้องพิจารณาในการที่จะสั่งใช้กับผู้ป่วย มีสามเรื่องสำคัญได้แก่ หนึ่ง ความปลอดภัย สอง มีประสิทธิผลในการรักษา และ สาม มีความเป็นธรรมในการเข้าถึงการรักษาที่ผู้ป่วยจะเข้าถึงสารสกัดจากกัญชาอย่างเท่าเทียมไม่เอื้อประโยชน์กับผู้ใดหรือกลุ่มใดเป็นพิเศษ ทั้งนี้ประโยชน์ของสารสกัดจากกัญชาทางการแพทย์แบ่งได้เป็น สาม กลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มโรคภาวะได้ประโยชน์ มีผลการศึกษาวิจัยสนับสนุนชัดเจน สี่ โรคก็คือโรคลมชักที่รักษายาก และโรคลมชักดื้อต่อยารักษา ภาวะคลื่นไส้และอาเจียนจากยาเคมีบำบัดที่รักษาด้วยวิธีมาตรฐานไม่ได้ผล ภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยโรคปลอดประสาทเสื่อมแข็ง และภาวะปลอดประสาทที่รักษาด้วยวิธีอื่นที่ไม่ได้ผล สอง กลุ่มโรคภาวะที่สารสกัดจากกัญชาน่าจะมีประโยชน์ในการควบคุมอาการของโรค ก็คือโรคพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์ โรคปลอดประปลอกประสาทอักเสบ โรควิตกกังวล ผู้ป่วยที่ต้องดูแลแบบประคับประคอง และผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย และ สาม กลุ่มโรคภาวะที่อาจจะได้ประโยชน์ในอนาคต ซึ่งจะต้องมีการศึกษาวิจัย ทั้งนี้ในคู่มือคำแนะนำการใช้กัญชาทางการแพทย์ จัดทำโดยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขระบุว่า ข้อห้ามใช้ในผลิตภัณฑ์ที่มีสาร ที เอช ซี เป็นส่วนประกอบกับผู้ที่มีประวัติแพ้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสกัดกัญชา ผู้ที่มีอาการรุนแรงหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่เป็นโรคจิตมาก่อน หรือมีอาการของโรคอารมณ์แปรปรวนหรือวิตกกังวล และ สี่ หลีกเลี่ยงการใช้ในสตรีมีครรภ์ สตรีที่ให้นมบุตร รวมถึงสตรีวัยเจริญพันธุ์ที่ไม่ได้คุมกำเนิด หรือสตรีที่วางแผนจะตั้งครรภ์ นอกจากนี้ยังระบุถึงข้อควรระวังอื่นๆ ว่าการสั่งใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาที่มี ที เอช ซี เป็นส่วนประกอบในผู้ป่วยที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เนื่องจากผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นส่งผลต่อสมองที่กำลังพัฒนาได้ ผู้ที่เป็นโรคตับ ผู้ป่วยที่ติดสารเสพติด รวมถึงนิโคติน หรือว่าเป็นผู้ที่ดื่มสุราอย่างหนัก ผู้ที่ใช้ยาอื่นๆ โดยเฉพาะยากลุ่มโอปิออยด์และยากล่อมประสาท และผู้ป่วยเด็กและผู้ป่วยสูงอายุ เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการมากเพียงพอในสองกลุ่มนี้ กระบวนการเผาผลาญอาหารของผู้สูงอายุอาจจะช้ากว่า จึงดูเหมือนว่ามีการตอบสนองต่อกัญชาได้สูงกว่า ดังนั้นการใช้จึงควรเริ่มต้นในปริมาณที่น้อย และปรับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆค่ะ